มาดูกันว่า Yamaha แต่ละรุ่นที่ Yamaha วัชรธุรกิจเซ็นเตอร์ สาขาสุดบรรทัด เหมาะกับใครต่างกันยังไง ไปดูกันเลยครับ Yamaha Finn จุดเด่นคือเป็นรถครอบครัวในแบบที่คนไทยคุ้นเคย ทรงเพียวบางเบา ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว หน้ายางไม่กว้างมาก เหมาะกับทุกสภาพถนน ขับได้ในชีวิตประจำวัน ขับทางดินแบบไม่หนักมากก็ได้ หรือจะจับเปลี่ยนเป็นยางกึ่งวิบากเพื่อรองรับการขับขี่แบบออฟโรด เข้าไร่เข้าสวนได้ เป็นอีกรุ่นที่นิยมนำมาใช้เป็นรถท่องเที่ยว และเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ประหยัดน้ำมันมาก หลายคนมองว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์สร้างงานสร้างอาชีพ มันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ได้หลายแนวทางมากๆ คันนี้แกรนด์ฟิลาโนสกูตเตอร์โมเดิร์นคลาสสิกที่มาในรูปลักษณ์สุดหรู ดูเป็นผู้ใหญ่ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ไฮบริดประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้ไม่พูดเยอะครับ ยอดนิยมจริงๆสำหรับสายการใช้งาน Fazzio ไฮบริดเป็นสกูตเตอร์แฟชั่นที่มาในรูปแบบทรงโมเดิร์นที่แอบแฝงเส้นสายความซิ่งความแสบในวัยรุ่น เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี Blue Core ไฮบริดเปลี่ยนน้ำมันมาก ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่ามันไม่เหมาะกับการเอาไปลุยหนักๆแบบฟินและ พี จี วัน นะครับ เพราะด้วยล้อขนาด สิบสอง นิ้วทำมาเพื่อการขับขี่ทางเรียบเป็นหลัก แต่ก็ยังสามารถขับในทางดินและทางฝุ่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ขับเข้าไร่เข้าสวนได้ และคันนี้ด้วยความที่เป็นสกูตเตอร์แฟชั่น ชุดแต่งจาก Yamaha จะมีหลายแนวให้เลือกซื้อ จะจัดทรง touring ตั้งแต่วันแรกที่ออกจากโชว์รูมเลยก็ได้เหมือนกัน มาถึงคันนี้ Maxi Scooter น้องเล็กสุดจากค่าย มาในรูปทรงสปอร์ต แต่ก็ยังคงความหรูหรามีระดับในสไตล์ Maxi Scooter ตัวรถใหญ่ นั่งสบาย ท่าการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติ ฐานล้อกว้าง ให้การขับขี่ที่มั่นคง ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวัน หรือใช้ในแนวทางการขับขี่ touring ก็ทำได้ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ให้กำลังที่ดีในทุกย่านกำลัง ใครที่ชอบความสบายในการขับขี่ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับ อีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์ครอบครัวสำหรับพ่อบ้านใจกล้าที่กลัวเมียนะครับ กับรูปทรงรถสไตล์ครอบครัวแต่แฝงความสปอร์ตแบบจัดเต็มทั้งคัน ทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ที่ให้กำลังจัดจ้านในทุกย่านกำลัง และยางหน้าหลังขอบ สิบสี่ ยางใหญ่ หน้ายางกว้าง แฟลิ่งรอบคันสุดสปอร์ต แฮนด์ต่ำ ขนาดฐานล้อที่ไม่กว้างมากนัก ใครอ้อนคุณภรรยาซื้อ อาร์ สิบห้า และ Exciter ไม่ผ่าน บอกได้เลยว่าคันนี้ถูกใจคุณภรรยา และได้ใจพ่อบ้านใจกล้าแน่นอน มาถึงคันนี้มอเตอร์ไซค์พ่อบ้านใจกล้า ใครกลัวเมียต้องคันนี้เลย รถครอบครัวที่อัดแน่น ดี เอ็น เอ ความสปอร์ตในทุกส่วน จะเอาบิ๊กไบค์เมียก็ไม่ให้ผ่าน จะเอา อาร์ สิบห้า เมียก็ไม่อนุมัติ คันนี้คือคำตอบครับ ยางหน้าหลังที่ใหญ่มาก นึกว่ารถบิ๊กไบค์เส้นสายตัวรถที่เฉียบคมในทุกมิติ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ แรงทั้งต้นและปลาย ถูกใจพ่อบ้านใจกล้า แต่ยังคงไว้ซึ่งความสบายในแบบรถครอบครัว แม่บ้าน happy พ่อบ้านถูกใจ ใครอยากแจ้งเกิด แต่โดนคุมกำเนิดซะก่อน ต้องคันนี้เลย และมาถึงอีกหนึ่งโมเดลยอดนิยมของ Yamaha Yamaha อาร์ สิบห้า วี วี เอ มอเตอร์ไซค์สานฝันคนอยากเท่ รูปทรงสปอร์ต full fairing แฮนด์จับโช้ค รูปทรงเร้าใจ สานฝันเด็กหนวดที่อยากเป็นในมดแดงอะนะ <laughs> เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่มีวาล์วแปรผัน แรงทั้งกำลังต้น กำลังปลาย เร้าใจแน่นอน และด้วยรูปทรงสปอร์ตเต็มสูบ ground clearance ต่ำขนาดนี้ คงไม่เหมาะกับการเอาไปขับลุยขับทางดินเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอไปได้เล็กๆน้อยๆ รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อขับแหวกอากาศที่ความเร็วสูง ผู้ขับขี่โน้มตัวรวมร่างไปกับตัวรถ หรือจะนำไปแปลงเป็นรถแข่งสายสนามก็ทำได้ บอกเลยคันนี้เร้าใจแน่นอนสำหรับสายซิ่ง มอเตอร์ไซค์คันนี้เหมาะกับคนที่ชอบความดิบด้วยรูปทรงสปอร์ตเปลือยกาย ไม่มี fairing มาขวางแรงลมที่ปะทะร่างกายผู้ขับขี่ รับความเร้าใจในการขับขี่แบบเต็มๆ ด้วยรูปทรงสปอร์ต naked เน้นการขับขี่ในเมืองที่คล่องตัว และยังสามารถขับขี่ทางดินได้ในระดับหนึ่งเช่นกัน หรือจะเปลี่ยนเป็นยางกึ่งวิบากทรง touring ก็ทำได้สบายๆ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ มีวาล์วแปรผันกำลังดีทั้งต้นและปลาย ใครที่เป็นสายเร้าใจคันนี้ต้องไม่พลาด สายคลาสสิก ขับชิลเท่ๆ ขับลุยสบายๆ ต้องคันนี้เลย เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาในทรงโมเดิร์นคลาสสิก ไฟหน้ากลม เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ มาพร้อมยางกึ่งวิบาก ใช้ได้ทั้งทางดำและทางดิน เอาไปขับหล่อๆ หรือขับเที่ยวก็ดีทั้งคู่ ใครสายเดินทางคันนี้เหมาะมาก มันคือรถสายลุยขนาดแท้ที่ขับในทางเรียบ และใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างสบายๆ และมันยังเป็นรถวิบากคันแรกของหลายๆคนเหมือนกัน เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ ให้กำลังที่จัดจ้านในทุกย่านกำลัง ใครสายลุยไม่แคร์ใคร จัดคันนี้เลย มาถึงคันนี้ไฮไลท์เลย ทรงอินดี้มีสไตล์ ล้อ สิบหก นิ้ว พร้อมยางกึ่งวิบากที่มีขนาดใหญ่มาก ขนาดล้อที่ลดลงจาก สิบเจ็ด นิ้ว แต่แลกมาด้วยยางขนาดใหญ่ อย่างกับรถแทรกเตอร์ ทำให้มันเป็นรถที่ขับทางดิน ทางฝุ่น ทางลุย ทางชนบทได้แบบเนียนกริบ แรงสั่นสะเทือนจาก texture ของเส้นทางในการขับขี่ส่งมาถึงคนขับน้อยมากๆ และรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นที่มีของแต่งจาก Yamaha เลือกใส่ได้แบบเยอะมากๆ จัดได้หลายทรงมากๆกับคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรงลุย ทรงแคมปิ้ง ทรง touring ทรงบ้าหอบฟาง สายอินดี้ฮิปปี้รักธรรมชาติต้องคันนี้เลย คันนี้ Yamaha X-Max สกูตเตอร์ขวัญใจสายซิ่ง คันนี้จริงๆก็ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะ เพราะคนที่ใช่ไม่ต้องหาเหตุผลอะไร มันก็เป็นคนที่ใช่อยู่ดีป่ะ <laughs> ก็ว่าไปนั่น X-Max เป็น Maxi Scooter คลาส สามร้อย ซีซี ที่เน้นการขับขี่ทางเรียบเป็นหลัก ทางดินก็พอขับได้แต่ไม่เหมาะเท่าไหร่ ด้วยกายภาพที่ใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าเอาไปลุยในออฟโรดก็จะรู้สึกทุลักทุเลหน่อยนะ X-Max เนี่ยใช้ความเร็วสูงก็ยังรู้สึกว่าขี่สบายนะ มันให้ความรู้สึกแบบว่ายามาฮ่าเขาตั้งใจแบบนี้จริงๆ คันไหนเหมาะกับใครก็ลองพิจารณาดูได้เลย ส่วนใครอยากซื้อยามาฮ่าก็มาดูได้เลยที่ยามาฮ่าวัชระธุรกิจเซ็นเตอร์สระบุรี ใครที่ชอบ Yamaha Value Content ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ